สังคมตำรวจเนี่ยนับวันนี้เนี่ยนะครับ สารวันเตี้ยลงน่าเห็นใจตำรวจไทย เช้าดูข่าวอดีตผู้กำกับลาดหลุมแก้วนะครับจังหวัดปทุมธานี นะครับยักยอกเงินตั้งด่านของตำรวจที่ตั้งด่าน จำนวน สองแสนแปดหมื่น กว่าบาทครับจ่ายจริง ให้ลูกน้องตัวเองที่ตั้งด่านแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สองหมื่น กว่าบาทและยักยอกเงินเอาไว้เข้ากระเป๋าส่วนตัว สองแสนหกหมื่น ถูกออกหมายจับและหลบหนีไปหกปีเป็นถึงยศพันตำรวจเอกระดับ นะครับผู้กำกับ กลับมา โกงเงินลูกน้องตัวเองโดยการยักยอกเงินเข้ากระเป๋าและถูกปปชออกหมายจับและถูกจับกุมได้ นะมันคือความอัปยศประเทศไทยที่ ไม่น่าเชื่อนะ ระดับผู้กำกับแล้ว ยักยอกเงินลูกน้อง และถูกออกหมายจับแล้วต้องหลบหนีหลบหลบซ่อนๆหกปีและถูกจับ มันน่าอนาจใจนะครับที่เรามีนะตำรวจระดับพันตำรวจเอก อดีตผู้กำกับลาดหลุมแก้ว ออกสื่อมวลชนในสภาพที่ถูกจับ โดยยักยอกเงินลูกน้องในการตั้งด่านตรวจนะครับ แค่นี้ยังไม่พอพี่น้องประชาชนคนในประเทศ มีระดับ สารวัตร นะไปเรียกเงิน ร้านอาหาร ไม่จ่ายเอาลูกน้องไปตรวจ ทุกวันเพื่อไม่ให้ประกอบธุรกิจ ร้านอาหารอยู่ได้ นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ไม่น่าเชื่อนะว่าจะเกิดขึ้นในยุคของพลตำรวจเอกกิรัตน์พันเพชร นะครับยุคของ พลเอกกิรัตน์พันเพชรเนี่ย ถือว่าเป็นยุคที่ สู้สมัย พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติพัฒน์ยังไม่ได้ นะ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติพัฒน์เนี่ยถึงมาอยู่แค่เพียงปีเดียว สามารถ ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติทำคุณประโยชน์ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ผู้ใต้บังคับบัญชาได้ดังดีเยี่ยมนะครับนะ ไม่มีประวัติด่างพร้อยไม่เคยมีเรื่องอะไรที่ ไม่ action ไม่ทำอย่างตรงไปตรงมาเนี่ย ผมเสียดายพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติพัฒน์เนี่ยอยู่แค่เพียงปีเดียว นะ ถึงแม้ท่านเพียงปีเดียวเนี่ย วงการตำรวจก็คิดถึงท่านมาโดยตลอดนะครับเพราะว่ามันต่างกับยุคนี้ มีคนทำงานระดับรองผบตรเพียงแค่สองคน นะที่เหลือเนี่ย เราหาไม่เจอนะครับเราหาไม่เจอนะ ตำแหน่งผู้ช่วยผบตร ก็ไม่เห็นเหมือนกัน นะครับก็ไม่เห็นเหมือนกันว่ามีใครทำงานกี่คน นะ ผมก็แปลกใจนะ ยุคนี้สมัยนี้ ผู้บัญชาการเอ่ยผู้บังคับการจังหวัดเอ่ยผู้ช่วยผบตรเอ่ยรองผบตรเอ่ยผบตรเอ่ย นะ หายสาบสูญไปจากสื่อมวลชนหายจากสูญไปจากระบบตำรวจ มีคนไลฟ์สดชื่นชม นะครับผบตรมีคนไลฟ์สดชื่นชม ผมก็แปลกใจนะว่า ทำไมถึงเชียร์ผบตรจังเลย ผมก็เพิ่งมารู้นะว่า มีการ พูดคุยกันมีการคุยกัน มันเป็นเรื่องที่ คนดูแล้วมัน มันเจ็บปวดหัวใจ เราเป็นตำรวจอยู่ทั่วประเทศนะ เอาง่ายๆเลยจากปืน นะ ที่ขาขาดสองข้าง นะครับ พี่โอธนาวุฒิวุฒิจำรัดเนี่ย นะ รับปาก จ่าปืน ว่าจะบรรจุภรรยาเขาเป็น ตำรวจ พี่น้องประชาชนคนในประเทศ พี่โอไปตั้งกี่เดือนแล้ว ถึงวันนี้ภรรยาของจ่าปืนที่ขาขาดสองข้าง ก็ยังไม่รับการบรรจุหรือไม่ได้รับการตอบกลับจาก กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าเลย รับปากเขาดิบดีออกสื่อดิบดีว่าเราจะไม่ทิ้งกันแต่วันนี้ภรรยาจ่าปืน ยังไม่ได้ รับตำแหน่งตำรวจเลยนะครับ อันนี้ผมก็ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่งที่เห็นตำรวจที่ทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาตินะครับต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายนะครับอยู่หน่วย ที โอ ดี ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและถูก กับระเบิดขาขาดสองข้าง นะวันนี้รับปากเขาว่าจะให้ภรรยาเป็นตำรวจ นะครับก็ไปเห็น action อย่างรวดเร็วนะเหมือนที่ไปรับปากเขาออกสื่อแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสได้หน้าได้ตาแล้วนะครับออกสื่อแล้วได้หน้าได้ตาแล้ววันนี้เมียจ่าปืนก็ยังรอความหวังว่าจะได้เป็นตำรวจหรือไม่นะอันนี้ก็ฝากไปถึงพี่โอด้วยนะครับว่า จะเกษียณปีนี้แล้วนะครับอีกไม่กี่เดือนพี่โอจะไปแล้วนะ แล้วจริงเข้าโครงการ early ไปแล้วด้วยนะครับหนึ่งเมษายนที่ผ่านมานะ ได้ได้ยศพันตำรวจเอกไปแล้วนะครับแต่วันนี้ภรรยาจ่าปืนรอความหวังจากพี่อยู่รับปากเขาแล้วต้องรักษาคำพูดเป็นชายชาติตำรวจนะเกียรติยศของตำรวจและศักดิ์ศรีมันต้องมีคำว่าสัจจะ สัจจะไม่มีในหมู่โจรแต่คนเป็นตำรวจระดับนายพล นะครับรับปากจ่าปืนแล้วก็ควรจะเร่งรัดควรจะต้องเร่งดำเนินการนะครับให้แล้วเสร็จนะโดยเร็ววันแต่น้อยสุดคือมันต้อง action แล้วนะครับไม่ใช่ให้เขารอความหวังนะไม่รู้ชาติไหน พี่โอจะเกษียณแล้วอีกไม่กี่นะสามสิบกันยา นะครับสามสิบกันยานี่ก็ไปแล้วนะครับไม่ได้เป็นตำรวจแล้ว นะแล้วจ่าปืนเนี่ยใครจะมาสานต่อผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้านะ ก็ปีนี้ถ้าผมจะไม่ผิด ก็ใกล้จะเกษียณแล้วเหมือนกันนะ ผบตรก็ปีหน้าเกษียณแล้วนะและตกลงใครจะมาทำให้ จ่าปืนได้ภรรยาที่ใช้สิทธิตามกฎหมายเนี่ยนะครับ ได้เป็นตำรวจ พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ ตำรวจช่วงนี้โอ้โห มีแต่เรื่องแย่ๆนะ ขับรถเมา ชนแล้วหนีเอารถหลวงมาขับเมา ไม่รู้จะพูดยังไง นะครับมันยุคที่ตกต่ำจริงๆที่ ไม่รู้จะสรรหาอะไรตำรวจที่ตั้งใจทำงานวันนี้ท้อแท้ห่อเหี่ยวนะ นะครับไม่มีกระจิตกระใจทำงานไม่มีกำลังใจทำงานเพราะเพราะอะไรนะครับ เพราะไม่มีใครดูแล ไม่มีใครเหลียวแล นะครับพนักงานสอบสวนก็อยู่กันไปแบบถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างนะครับ นะไอ้ผู้ใหญ่ก็โกยเอาโกยเอานะครับโกยเอาตั้งแต่ระดับบนลงมาเลยนะ บางคนเนี่ยโอ้เก็บเงินเว็บพนันออนไลน์จะเป็นล่ำเป็นสันนะครับนะหลายหน่วยงาน นะครับผมได้มีการไลฟ์สดเรื่องเว็บเพจฟิลแฟน ผมก็นึกว่าจะไปจับแอดมินฟิลแฟนที่ไหนได้ไปจับผู้ขายบริการทางเพศ ถามว่าถ้าเขาไม่มี ถ้าเขาไม่จำเป็นจริงๆเขาจะมาขายตัวทำไม นะมาจะมาโชว์ตัวเองทำไมอยู่ในเว็บฟิลแฟนแต่ที่คุณจะไปจับจับเจ้าของเว็บฟิลแฟนที่เป็นแอดมินแต่ไปจับผู้ขายบริการ น่าเห็นใจผู้ขายบริการซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ทำประโยชน์ให้กับสังคมนะครับนะผู้ขายบริการทางเพศในเว็บเพราะว่าอย่างน้อยก็ลดปัญหาอาชญากรรมข่มขืน ได้แล้วกันนะครับนะ จริงๆแล้วอาชีพขายตัวเนี่ยครับผมพูดตรงๆว่าถ้าเขาไม่จำเป็นจริงๆพวกวัยรุ่นพวกนี้ไม่มาขายบริการทางเพศ ไม่เอารูปตัวเองมาโชว์อยู่ในเว็บโป๊หรอกหรือเว็บฟรีแฟนหรอกเพราะว่าเขาเศรษฐกิจมันย่ำแย่นะผมบอกว่าเศรษฐกิจมันย่ำแย่เกิดจากอะไร เกิดจากการบริหารงานของรัฐบาล ต้องยอมรับความจริงว่าถึงแม้ต่อไปจะมีการปรับคอรอมอก็จะมีการแค่เปลี่ยนคน ไม่ได้มีการเปลี่ยนนโยบายครับไม่ได้มีการเปลี่ยนนโยบายเลยเหมือนจะเอารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรผู้หญิงนฤมลออกจากพรรค กล้าทำนะจะเอาคนใหม่มาเปลี่ยน มันก็คือการเปลี่ยนคนไม่ได้มีการเปลี่ยนนโยบายในการปราบปรามการทุจริตจริงของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีโครงการนะครับเอาง่ายว่ามีโปรเจกต์ทำลายซากสัตว์ก็คือทำลายตีนไก่ของกลางที่ศาลมีคำพิพากษาแล้วกลับปรากฏมีข้าราชการระดับสูงของกรมปศุสัตว์นะครับซึ่งเป็นเด็กของ ผู้ใหญ่ในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แล้วก็เป็นเด็กของผู้ใหญ่ใน นะครับเจ้าสัวใหญ่บางคนแล้วก็เป็นเด็กของอดีตรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีนะครับที่บุคคลพวกนี้สามารถคุยโม้อยู่ในวงการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อยู่ในกรมปศุสัตว์ได้ว่าคดีลักของกลางนะครับจำนวนหนึ่ง จำนวนทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ ตัวเลขประมาณแปดสิบล้านบาท ไม่มีใครสามารถทำอะไรได้ เพราะผู้ใหญ่ในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผู้ใหญ่ในรัฐบาลผู้ใหญ่ใน นะครับบิ๊กบิ๊กอยู่ในเจ้าสัวเนี่ย เคลียร์เดียไอจบแล้ว นะไปคุยโม้โอ้อวดว่า คณะกรรมการหกคนที่ไม่เซ็นชื่อสามคนอีกสามคน นะครับ นะอยู่ใน ฝังกบที่ จังหวัดเพชรบุรีเนี่ย ทุกอย่างคือ ระดับ ผู้ใหญ่ในกรมปศุสัตว์เนี่ยบอกว่าเองสบายใจได้ไม่มีปัญหา อัจฉริยะผมเคลียร์จบแล้วเดี๋ยวอะไรผมเคลียร์จบแล้ว อยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนในประเทศครับว่า ขณะนี้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ตั้งเลขสืบสวนนะครับตั้งเลขสืบสวนคดีลักของกลาง นะครับหรือลักของหลวงไปขาย นะครับจำนวนมูลค่าแปดสิบล้านบาทนะครับซึ่งวันนี้ผมได้รับหนังสือนะครับ จากอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับวันนี้นะ เดี๋ยวผมดูหนังสือแป๊บนึง หนังสือมาถึงผมวันนี้นะครับ ได้มีการตั้งคณะกรรมการ สืบสวนสอบสวนคดีการลักของหลวง นะครับ ด้วยอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษ มีข้อสั่งการลงวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับท้ายหนังสือกบพที่ยทนะครับจุดๆนะครับลงวันที่ ยี่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรณีสืบสวนสอบสวนหาผู้กระทำความผิดในการลักทรัพย์สินของกลางที่เป็นซากสัตว์ ประเภทตีนไก่ ตามพรบโรคระบาดสัตว์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมอบหมายให้พันตำรวจตรีณัฐพล ดิษยธรรมผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมพิจารณาดำเนินการคำร้องที่ หนึ่งแปดห้าห้าทับสองห้าหกแปด นะครับ